เข้าใหม่เข้าใหม่หนึ่งลำครับ ฮีโน่ สมอครับตัวนี้ สิงห์ไฮเทค เครื่อง 195 แรงม้าครับ ตัวนี้จะเป็นรถล่องครับ จะถอยเด้อป๋า <laughs> เป็นรถล่องครับคันนี้ ชายใหญ่ ซื้อมาต่อดัมนะครับคันนี้ ราคาน่าจะไม่แพงครับ เพราะว่าเป็นรถไทยตัวนี้ไม่ใช่รถนอก กระบะนี้ก็น่าจะยกลงขาย โอ้คัสซียังสวยอยู่เลย พวกรถนี้มันไม่ช้ำหรอก เพราะมันเป็นรถล่องเนาะ นี่ครับกระบะพื้นล่างเป็นไม้ โอ้ยแค่นี้ก็ใช้ยันครับ ตัวดำเสร็จเรียบร้อยนะอยู่ประมาณ ไม่น่าจะเกิน 700,000 นะครับคันนี้ ดูภายใน ตามสภาพ ภายในประมาณนี้ครับ โอ้ซื้อไปวิ่งดินแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ทำเสร็จก็สวยแล้วครับเปลี่ยนเบาะเป็นอะไรใหม่ทำสีหัวใหม่ พวกรถลองนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับมัน ไม่ได้ช้ำเหมือนรถวิ่งดินนะครับ โอ้ดูภาษี สวยอยู่ครับ เนี่ยแบบนี้แหละมันไม่เป็นสนิมเท่าไหร่เนี่ย มันใช้ตัวนี้รองด้วยไม้อะดูอ่ะ โอ้ เจ๋วเลยครับ ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยชายใหญ่
370,000
ฮะ
370,000
37เล่มทะเบียน ต่อดำ ถ้าต่อดำนี่จบเท่าไหร่
ต่อดำมันต้องมี เรือนหล่อเรือนอะไรด้วยก็ตก60กว่าแล้วเนาะ
60กว่าเนาะ ซื้อแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ
อ๋อ
วิ่งดินเนาะ
ดิน
ไม่ต้องไปเอาราคา8-9 แสนหรอกเนาะ
ครับ
ขับเองคืนทุนไวครับ รถพวกนี้มันเป็นรถล่องมันไม่ช้ำเหมือนรถดำวิ่งดินเนาะ
ครับ ไม่ช้ำเนาะคันหนึ่งไปดูรุ่นเดียวกันเลยอยู่ใต้ต้น
โอ
ขนุนน่ะ
้ นี่คันนี้ก็ซื้อ ช่วงยาวมาใช่ไหม
ใช่
เนี่ยที่ทำสีเนี่ย
ช่วงยาว แต่คันนู้นก็ช่วงยาวเนาะที่ของ คือรถนอกมันไม่ไหวแล้วราคาแพง
เนาะ ราคามันแรงไปเนาะ นี่คันนี้ก็เป็นช่วงยาวครับ เอามาย่นช่วงแล้วก็ต่อดำครับราคาไม่แรง สวยงาม ดูกระบะ อู้ เอา แถมผ้าใบด้วยเหรอพี่ ฮะ แถมด้วยเลย โอ้ ได้ผ้าใบด้วยเนี่ย
ได้กำไรก็สติ้งได้กำไรก็พอไป
นี่
พอไปคุมทรายพอดีเลย
เออ
ทรายฝนตก
ปืนเนี้ย ปืนมันมาแล้วนะ
รถวิ่งอะไรนี่ ทั่วไป
ไปครับ
กระบะนี่ก็ถอดขายนี่ขายเท่าไหร่นี่กระบะนี่
ขายเยอะกว่า 20,000นี่ก็พอแล้วนี่เนาะ
20,000เนาะ
พอได้ซื้อ หมากซื้อพลู
เนาะ
ซื้อผ้าใบเนาะทิศ
ผ้าใบน่าจะคลุมเต็มเลยนะนี่
ลงนู่นไปเลยนะพอดีแล้วนี่
คลุมนี่คลุมผ้าใบเต็มนี่เลย
ลูกน้องเอาคันนั้นไปนอนอยู่หน้างานคุมไปเต็นนอนสี่เลยแหละ
เพื่อนเลย ช่วงนี้ทำให้รถสไลด์ได้เลยเนาะ
ได้
ต้องไม่ต้องย่นเลยเนาะ
ไม่ต้องห่วง
เออ จัดรถ
คัสซีสวยน่ะ
สวย
โอ้มันวางไอ้ วางพื้นแบบนี้เลยเนาะ พื้นง่ายๆเลยเนาะอ๋อมันก็แบบนี้เนาะ
มันไม่ได้เบรกอะไรมากมายเนาะ
กระบะครับ โอ้ก็แบบนี้
นี่ ดูเครื่องหน่อยไหม
เครื่อง125
เอาไป ยก เดี๋ยวเอา โอ้ โอ้หนูก็ซีไหม สวยแต่ว่า FD 3W
กุมารทองบ่
นี่ครับนะครับเดี๋ยว
ครับครับ
แดง
โอ้ขอบคุณครับ
เราแบบสี่กันแล้ว
HO 7D เครื่องรุ่นนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันครับ เครื่องตัวเดียวกันกับน้องมะนาวเลย แต่น้องมะนาวมันเครื่องโคตรทนเลยครับ ทนมากเลย น้องมะนาวรู้สึกว่ายังไม่เคยฟิตเครื่องนะ
สนใจครับพี่
หืม
สนใจ
สนใจไหมพี่ ขับรถดำไหม <laughs> ฮะ เออ จานโอมาอยู่อูได้ขับทุกอย่าง
จะวิ่ง ดี
ยางอะไรเนี่ย 9.5 R17 อ๋อ พอ17เรเดียน ปีไหนเนี่ย พี่วิ่งมาจากไหนนี่
รถนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
บางปะอิน
บางพลี
บางปะอิน
บางปะอิน
แอร์เย็นๆเนี่ย
ฮะ
แอร์เย็นอยู่นะ
เย็นอยู่เปิดไปยังเย็นอยู่เลยพี่ ฮะ
ผมจะทำ10 ล้อ
ฮะ10 ล้อสไลด์นะ
10 ล้อสไลด์เพราะว่า6 ล้อสไลด์มัน ทีน้ำหนักมันจะเกินนะ
อ๋อ
ก็ผมจะใส่เฮียบกับเฮียบซื้อมาไว้แล้วนะตัวหนึ่งใส่เฮียบเลยเราจะยกเครื่องจักรเครื่องอะไรเงี้ยเครื่องกลึงอะไรมันวิ่งได้หมดอ่ะ
อืม อ๋อใส่เฮียบด้วย
วิ่งเครื่องวิ่งเครื่องจักร
6 ล้อมันได้น้ำหนักเท่าไหร่15 ตันใช่ไหม
อ๋อ15 ตัน
15 ตัน โอ้เฉพาะสไลด์นี่ก็หนักจนเนาะ
หนัก
ขน10 ล้อไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้
เกิน
ขนาดเนี้ยผมซื้อมาสวยเบาะเลย
ขน ได้อย่างเก่งก็แค่ขนได้6 ล้อครับ
เห็นมันสวยๆซื้อมาจะทำ ใส่
อะไรพี่
นู่นให้ขนุนนี่ก็เสร็จแล้ว
ไปทำงาน
งานอะไรหมู5 โมงแล้วเลิกงานแล้ว
ไป โอ้
น้ำแข็งหมดนี่รอแป๊บนึง
เดินวนไปวนมานี่เนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
รอแป๊บนึงไอ้ถ้วยซื้ออยู่
โหแล้วมือใครเนี่ย